สมาชิกวงไทเทเนี่ยมนะคะออกมาขอโทษปมดราม่าเพลงพ่อมึงนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดคนรุ่นใหม่นะคะจากกรณีที่มีกระแสดราม่ามากๆเลยนะคะกับเพลงใหม่ของวงไทเทเนียมเพลงพ่อมึงที่เป็นการรวมตัวกันของสมาชิกวงในรอบ 3 ปีแต่ว่าเนื้อหาที่ออกมานั้นนะคะทำให้ถูกกระแสตีกลับโดยเฉพาะในโลก Twitter นะคะที่มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะว่าเนื้อเพลงเนี่ยนะคะมีลักษณะเหยียดคนรุ่นใหม่นั่นเองจนเกิดกระแสแฮชแท็กพ่อมึงอย่างต่อเนื่องล่าสุดสมาชิกวงไทเทเนียมนะคะไม่ว่าจะเป็นเวขันแล้วก็เดย์ทนกระแสไม่ไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวในข้อความเดียวกันบอกว่า พวกเราไทเทเนียมอยากขอขอบคุณทั้งคำติชมรวมถึงกำลังใจดีๆที่ส่งเข้ามาด้วยเจตนาของการทำเพลงขึ้นมานั้นไม่ได้เกิดจากการต้องการ diss ใครๆมันคือเพลงหนึ่งเพลงที่ตั้งใจให้ความบันเทิงกับคนที่รักในดนตรีฮิปฮอปตามแบบฉบับของไทเทเนียมและตามวัฒนธรรมของดนตรีฮิปฮอปอย่างไรก็ตามนะคะพวกเราต้องขออภัยถ้าหากว่าเพลงนี้ทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรือว่าทำให้ใครผิดหวังจากหัวใจของพวกเราจริงๆนะคะ สำหรับเพลงพ่อมึงนะคะก็ถูกเผยแพร่ผ่านทาง YouTube ไทเทเนียมตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาณตอนนี้มีคนเข้าไปดูถึง 2,200,000 ครั้งเลยล่ะค่ะ